ทีมอื่นจะเป็นยังไงเราไม่สนใจครับเรามีเป้าหมายเดียวกันมันอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็เป็นได้ครับ สวัสดีครับผมมุ่นศิริศักดิ์ ไฝดงกัปตันทีมเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แล้วตอนนั้น จังหวัดบุรีรัมย์มีรายการฟุตบอล ได้เล่นให้อำเภอประโคนชัยอำเภอบ้านเกิดคือตอนนั้นต้องเล่นตามทะเบียนบ้านว่าอยู่อำเภอไหนก็ต้องเล่นอำเภอนั้นแข่งมาเรื่อยจนถึงรอบรองรอบชิงเราได้ชิงที่สนามเขากระโดงสเตเดียมตอนนั้น ทีมบุรีรัมย์ PA กำลังบูมแล้วก็มีแมวมองของสโมสรบุรีรัมย์มาเห็นเราแล้ว ให้เราเข้าไปร่วมทีมทดสอบฝีเท้าฟุตบอลยูธครับของสโมสรก็เป็นจุดเริ่มต้นของเราในฟุตบอลอาชีพพอขึ้นม.6 เราก็ได้เข้า โรงเรียน สวนกุหลาบวิทยาลัยตอนนั้นเราก็ได้เล่นฟุตบอลรายการต่างๆให้กับโรงเรียน พอดีว่าฟอร์มดีเข้าตาก็เลยได้ติดทีมชุดนักเรียนไทย 18 ปีไปชิงแชมป์เอเชียตอนนั้นไทยเป็นเจ้าภาพแข่งที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วเราได้แชมป์ด้วยครับภูมิใจรู้สึกภูมิใจว่าเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอกเลยก็แต่สามารถติดทีมชาติไทยได้ มันก็เป็นสิ่งภูมิใจให้กับตัวเองครับตอนปี 19 ตอนเล่นอยู่อาร์มี่ เราเล่นไป10 แมตช์แล้วเราฝึกซ้อมเรามีอาการบาดเจ็บเจ็บหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดเรา ก็ต้องต่อสู้สู้กับตัวเองคือแบบให้กำลังใจตัวเอง อดทนวันที่เราจะกลับมาตอนที่เรามีอาการบาดเจ็บนี่แหละ ก็คือที่นี่เชียงใหม่สโมสรเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ย ให้โอกาสเราดีกว่าที่จะสามารถ เล่นฟุตบอลต่อไป เป็นสโมสร แรกที่เรามีอาการบาดเจ็บแล้วติดต่อเราไป
หยอดลูกนี้เข้าไปแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ2-0โอ้โหศิริศักดิ์ ไฝดงครับทำประตูให้กับทางเชียงใหม่หนีห่างทางสมุทรปราการไป 2-0 แล้ว
แล้วก็เป็นประตูแรกของศิริศักดิ์ ไฝดงด้วยนะครับบนลีกสูงสุดกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดครับ
เราอะไม่ชนะใครมาหลายนัดมากทุกคนก็รู้แล้วเราต้องการหาจุดเปลี่ยน หาชัยชนะคือชัยชนะมันเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับทีมอยู่แล้วแล้วจุดเปลี่ยนมาเปลี่ยนตอนแมตช์สมุทรปราการที่เราสามารถชนะในบ้านแล้วสามารถทำประตูได้ผมก็เราปลดปล่อยคือเรากดดันเราแบกรับภาระแบบอะไรหลายๆอย่างพอมัน ยิงได้แล้วพอมันชนะมันแบบรู้สึกแบบพวกเรากลับมาแล้ว เชียงใหม่ยูไนเต็ดกลับมาแล้วคือทุกคนต่างมีความ มั่นใจ ว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่จะพาทีมทำผลงานดีแล้วก็ให้ดีแบบดีไปตลอดจนจบฤดูกาลครับ เรามีความมั่นใจ 1ทีมชนะแต่เราก็ต้องให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมด้วยที่สู้ด้วยกันผมมองว่าที่ได้รางวัลที่ติดอะไรทีมยอดเยี่ยมอะไรเงี้ยมันก็เป็นผลพวงกับจากเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่แค่เราคนเดียวอะ ความเชื่อผมมีอยู่แล้วครับผมมั่นใจนะครับคือแต้มมันห่างแต่ผมเชื่อว่าเราสามารถทำได้เพราะว่าฤดูกาลมันยังไม่จบผมขอแบบโฟกัสเป็นแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่า คือเราแข่งกับตัวเองพอเราไม่ต้องไปแข่งกับใครไม่ต้องไปหวังพึ่งใครทีมอื่นจะเป็นยังไงเราไม่สนใจครับเรามีเป้าหมายเดียวกัน มันอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นก็เป็นได้ครับ แมตช์ที่เจอราชบุรีในบ้านก็อยากให้แฟนบอลเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจเข้ามา support เราเพราะเราก็เต็มที่เต็มร้อยเพื่อแฟนคลับเพื่อสโมสร เชียงใหม่ is red เชียงใหม่สีแดงเชียงใหม่ยูไนเต็ดเราต้องรอด